ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ตรัสรู้อริยสัจสี่ อวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจสี่ เปรียบได้กับความมืด ฉะนั้นกระบวนการสร้างวิชชาคือแสงสว่างเพื่อกำจัดความมืดคืออวิชชา ก็คือกระบวนการสร้างอาสวัคยญาณให้เกิดขึ้นนั่นเอง เพราะอาสวัคยญาณคือธรรมที่เป็นวิชชา แปลว่าความรู้แจ้งเป็นเหตุให้อาสวะสิ้นไป ถ้าเราแยกปฏิจจสมุปบาทออกจากกัน เราจะได้ธรรมเป็นสามหัวข้อดังนี้คือ หนึ่ง อริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐสี่อย่างได้แก่ หนึ่ง ทุกข์ คือความจริงอันทนได้ยาก สอง สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ สาม นิโรธ คือความดับแห่งทุกข์ สี่ มรรค คือทางดำเนินสู่ความดับทุกข์ สอง อนุโลมปฏิจจสมุปบาท คือธรรมที่เป็นปัจจัยฝ่ายเกิดที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงเป็นอนุโลมเทศนา คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะและทุกข์ประการต่างๆ สาม ปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท คือธรรมฝ่ายดับ ที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงเป็นปฏิโลมเทศนา คือ เพราะชาติดับ ชรามรณะจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ การสร้างวิชชาหรืออาสวัคยญาณให้เกิดขึ้นเพื่อกำจัดอวิชชาให้สิ้นไป กระบวนการนั้นเราอาจเรียกว่าไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญาก็ได้ หรือจะเรียกมรรคองค์แปดก็ได้ คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ เมื่อกระทำเหตุแห่งการเกิดวิชชาหรืออาสวัคยญาณได้สมบูรณ์แล้ว การเห็นแจ้งอริยสัจสี่ก็จะเกิดขึ้นตามลำดับดังนี้คือ หนึ่ง เห็นแจ้งในทุกข์ คือเห็นว่าขันธ์ห้านี้เป็นก้อนทุกข์ การจะเกิดญาณเห็นทุกข์อริยสัจได้ จะต้องรู้จักทุกข์สามอย่างนี้ก่อน คือ หนึ่ง ทุกขลักษณะ คือรู้จักลักษณะอันเป็นสภาวะของทุกข์ สอง ทุกขเวทนา คือรู้จักความรู้สึกที่กำลังถูกทุกข์บีบคั้น สาม ทุกขอุปาทาน คือรู้จักเหตุว่าความทุกข์ใจเกิดขึ้นเพราะความยึดมั่นในขันธ์ห้า เพราะการเห็นทุกข์คือจุดเริ่มต้นของการเห็นปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท ฉะนั้นการพยายามกำหนดรู้ทุกข์ในปัจจุบันและพิจารณาทุกข์ทั้งสิบเอ็ดอย่างดังกล่าวมาแล้วจึงเป็นเรื่องสำคัญลำดับหนึ่ง สำหรับผู้ต้องการบรรลุธรรมในชาตินี้ สอง เห็นแจ้งในสมุทัย คือเห็นปัจจัยการเกิดของทุกข์หรืออนุโลมปฏิจจสมุปบาท สาม เห็นแจ้งในนิโรธ คือเห็นความดับของปัจจัยแห่งทุกข์หรือเห็นปฏิโลมปฏิจจสมุปบาทจนสุดสาย สี่ เห็นแจ้งในมรรค คือหลังจากเข้าถึงนิโรธ คือความดับสนิทแห่งทุกข์แล้ว เมื่อจิตถอนออกมาก็ได้ทบทวนเหตุการณ์ที่ทำให้เข้าถึงนิโรธก็พบว่าเกิดจากการดำเนินตามมรรควิธีที่ถูกต้อง ในการเห็นแจ้งอริยสัจสี่นั้น เป็นการเห็นแบบทบทวนวนสามรอบ มีอาการสิบสองดังนี้ หนึ่ง สัจจญาณ คือความหยั่งรู้อริยสัจสี่แต่ละอย่าง ตามที่เป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินเพื่อความดับทุกข์ สอง กิจจญาณ คือการหยั่งรู้กิจ อันจะต้องทำในอริยสัจสี่แต่ละอย่างว่า ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ เหตุแห่งทุกข์ควรละเสีย ความดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง หนทางดับทุกข์ควรดำเนิน สาม กตญาณ คือความหยั่งรู้ว่า กิจอันจะต้องทำในอริยสัจสี่แต่ละอย่างนั้นได้ทำสำเร็จแล้ว ญาณในสามหมวดนี้เนื่องด้วยอริยสัจโดยเฉพาะ เรียกชื่อเต็มตามที่มาว่า ญาณทัศนะอันมีปริวัติสามรอบ หรือความหยั่งรู้ที่เป็นไปในอริยสัจทั้งสี่วนสามรอบรวมเป็นสิบสอง ญาณทัศนะจึงได้ชื่อว่ามีอาการสิบสอง พระผู้มีพระภาคทรงมีญาณทัศนะตามเป็นจริง ในอริยสัจสี่วนครบสามรอบ มีอาการสิบสองอย่างนี้แล้ว จึงปฏิญาณพระองค์ได้ว่าทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ในบทความตอนนี้มีสิ่งที่เป็นเสมือนขุมทรัพย์ทางปัญญาอยู่หลายข้อดังนี้ หนึ่ง ได้เห็นความจริงว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นส่วนหนึ่งของอริยสัจสี่ หรือถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็คือปฏิจจสมุปบาทเป็นอริยสัจสามคือทุกข์สมุทัยและนิโรธ สอง ได้เข้าใจถูกต้องว่าปฏิจจสมุปบาทมีอยู่สองอย่าง คือ หนึ่ง ปฏิจจสมุปบาทที่ได้พบในคืนตรัสรู้ สอง ปฏิจจสมุปบาทที่ได้พบจากการทบทวนธรรมหลังจากตรัสรู้แล้ว แม้จะเป็นธรรมบทเดียวกันแต่มีความหมายและรายละเอียดที่ต่างกัน สาม ได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องว่า คำว่ามรรคในอริยสัจสี่กับอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด แม้จะเป็นเรื่องเดียวกันแต่มีเนื้อหาและรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่บ้าง ปฏิจจสมุปบาทและมรรคที่ได้พบในคืนตรัสรู้ ตรงนี้แหละที่สำคัญมากจะต้องจับเอามาเป็นหลักในการปฏิบัติซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ทุกข์ คือทุกข์กายทุกข์ใจ กรณีนี้เวลาปฏิบัติจะต้องได้สัมผัสทุกข์ ทั้งด้วยกายด้วยใจและเห็นทุกข์แจ้งทุกข์ด้วยปัญญา จึงจะเป็นเหตุให้เกิดปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท สอง ชาติ เห็นว่าทุกข์ที่ได้สัมผัสด้วยกายด้วยใจและเห็นแจ้งด้วยปัญญานั้นมีปัจจัยมาจากการเกิด สาม ตัณหา เห็นว่าตัณหาสามนั่นเองที่เป็นผู้สร้างชาติให้เกิดมาเป็นทุกข์ สี่ อุปาทาน เห็นว่าที่ตัณหาเกิดขึ้นได้นั้นเป็นเพราะอวิชชาคือไม่รู้แจ้งจึงหลงยึดกามและครุ่นคิดถึงกามอยู่เนืองๆและหลงยึดขันธ์ห้าเป็นตัวตน เพราะหลงยึดกามในภายนอก และหลงยึดขันธ์ห้าในภายใน จึงเป็นปัจจัยให้ตัณหาอาศัยเป็นเครื่องมือในการสร้างเรือนคือภพชาติมามากมายนับไม่ถ้วน ห้า วิชชา เมื่อเห็นแจ้งขันธ์ห้าว่าเป็นอนัตตา ด้วยอำนาจของอาสวัคยญาณ จิตก็ละอุปาทานขันธ์ห้าเข้าสู่นิโรธ หก เมื่อออกจากนิโรธ ก็ได้นึกทบทวนถอยหลังว่าเข้าสู่นิโรธได้เพราะละตัณหา อุปาทานและอวิชชา เจ็ด เมื่อได้ทบทวนอริยสัจสาม คือนิโรธ สมุทัย และทุกข์จบแล้ว จึงได้พบมรรค อันเป็นทางดำเนิน แต่ก่อนจะเห็นอริยสัจสามนั้น เพราะได้ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินมาอย่างนั้น ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการทบทวนอดีต ทั้งผิดและถูก ตรงที่ผิด คือกามสุขัลลิกานุโยค กับอัตตกิลมัฏฐานุโยค ที่ถูกคือมัชฌิมาปฏิปทาที่เรียกว่ามรรค ซึ่งเป็นอริยสัจข้อที่สี่นั่นเอง แปด ปฏิจจสมุปบาทโดยละเอียดทั้งหมดนอกจากนี้เป็นการพบที่เกิดจากค้นคว้าเพิ่มเติมหลังจากตรัสรู้แล้ว โดยใช้เวลาทบทวนอยู่นานถึงเจ็ดวัน เป็นปฏิจจสมุปบาทชนิดเต็มรูปแบบ สิบสอง ปัจจัย ตามที่เราได้ทราบกันดีแล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต่อการบรรลุธรรมเท่าไหร่นัก ทั้งนี้ก็ขอให้ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน คือจะศึกษาก็ได้ ไม่ศึกษาก็ได้ ถึงไม่ศึกษาก็ไม่เป็นผลเสียต่อการปฏิบัติ แต่ถ้าศึกษาให้เข้าใจแจ่มแจ้ง ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างดีในการละอุปาทานทั้งสี่แบบสิ้นเชิง